สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่งหญ้าครับ หญ้าให้วัวนมนี่ครับ ว่าเขาเอามาแต่ไส อยู่นี่มีบ่ครับ เขาปลูกจั่งใด นี่ครับก็เป็นหญ้าแห้งครับ ส่วนมากเขาสิให้หญ้าแห้ง บ่ให้หญ้าเขียวครับ ครับ หญ้าตัวนี้เป็นหญ้ายามมื้อเช้าครับผมนี่ ให้ตอนเช้าครับ สามก้อน ครับตัวนี้ครับหลังรีด หลังรีดครับ หญ้าฝุ่นเขาเอิ้น ตัวนี้สิเป็นหญ้าตอนบ่ายครับผม แล้วก็ไว้ให้ทางนอก ซุมนี้สิบ่มีในญี่ปุ่นครับผม ได้สั่งจากนอกครับ ซุมนี้สิเป็นหญ้ามา มาแต่ออสเตรเลียครับผม ญี่ปุ่นมันบ่มีพื้นที่ปลูกครับ ปลูกบ่ได้ ครับ ส่วนมากสิสั่งมาครับ หญ้าดีครับผม กิน กินดี เบิดเร็ว แป๊บเดียวครับ ญี่ปุ่นพื้นที่มันน้อยครับ พื้นที่การเกษตรนี่มันน้อย เขาก็เลยปลูกบ่ได้ครับ ถ้าปลูกได้ก็สิมีแต่ข้าวครับ ที่เอามาเฮ็ดเป็นหญ้าหมัก เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผม ครับ อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ นี่ก็เป็นฟาร์ม ฟาร์มที่เฮ็ดครับ อันนั้นก็สิเป็นบ้านซาโจ้ครับนะ นี่ในฟาร์มครับ เดี๋ยวพาชมฟาร์มจักหน่อย ลมแรงครับมื้อนี้ ว่ามื้อวานนี้ฝนตกครับ มื้อนี้ลมเลย นี่เป็นถังนมครับ ถังเก็บนม เดี๋ยวจะรีวิวคร่าวๆให้เบิ่งครับ อันนี้เป็นหัวรีดครับนี่ ล้างอัตโนมัติ หัวรีด หัวรีดมีสี่หัวครับ รีดฝั่งละสองนี่สิเป็นวัวในนี้ประมาณสี่ สี่สิบสามตัวครับนี่ รีดคนละฝั่ง นี่เป็น ครับ นอนในนี้เลย เดี๋ยวฟังนี่ เบิดครับ เกลี้ยง เกลี้ยงลิ้นเลย กินดีขนาดครับ หญ้านี่ ครับ พาชมข้าว มื้อนี้ก็ลมแรงว่าซั้นหนาวครับ เอาย่างชมครับ นี่ครับหญ้า อันนี้จะเป็นซุมฟางครับ บ้านเราเอิ้นฟางล่ะครับ เขาอัดเป็นก้อนเป็นก้อน อัดหมักครับหมัก เอาจะหมักมาเป็นก้อนขาวขาว เขาใส่น้ำยาอิหยังนี่แหละ กันให้มันเป็นเชื้อราครับ แต่ว่าก็มีอยู่เชื้อรา โอ้ ลมแรงคักครับ มื้อนี้ อันนี้ ข้าวโพดหมักครับนี่ ข้าวโพดหมัก ตัวนี้ปลูกเอาครับ พ่อใหญ่เลาปลูกเอา หลายไร่อยู่ประมาณร้อยกว่าไร่ครับนี่ ปลูกแล้วก็มาหมัก ตัวนี้น่าจะ ญี่ปุ่นครับ หม้องญี่ปุ่นเฮ็ดได้ น่าจะปลูกเฮ็ดได้ครับ คร่าวคร่าวก็สิมีส่ำนี้ล่ะครับ หญ้า หัวอาหารครับ เพิ่มนม ก่อนรีดเทื่อหนึ่ง หลังรีดอีกเทื่อหนึ่งครับ ตัวละตักครึ่ง มียา อิหยัง อุปกรณ์ ผสมครับ ยาผสมซุม ให้มันกินดีครับผม โอ้ หนาวครับ ซุมนี้สิเป็นงัวเอาออกมาจากข้างนอกครับนี่ ซุมนี้สิเป็น งัวมีลูกครับ ใกล้สิออกลูกแล้วนี่ซุมนี้ ก่อน ก่อนสิออกลูก สองเดือนครับ เขาสิเซาให้รีดนม แล้วก็เอาออกมาข้างนอก พักคลอดครับ เขาเอิ้น หญ้าเพิ่นให้ คอกงัวน้อยครับ งัวน้อยก็ หลายตัวครับผม นี่ก็สิเป็นงัวใกล้อันนั้นแล้วครับนี่ จักหน่อยเขาก็สิมาเอาไปฮอกไกโดครับ เอาไปเลี้ยงให้มันใหญ่ ใหญ่แล้วเขาก็ค่อยเอาคืนมาครับ มีแต่ตัวแม่ครับ ตัวผู้ขายครับ เฮ้ย บรรยากาศหนาวครับผม ครับ คลิปนี้ก็คร่าวๆนะครับ รีวิวคร่าวๆส่ำนี้นะครับ หนาวครับ ลมเย็นแรง ขอไปพักผ่อนก่อนครับผม ตอนบ่ายได้มาทำงานคือเก่า แล้วคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ